สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูพี่ดาวในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ฤดูหรรษากันนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อฤดูกาลค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ในประเทศไทยของเรามีกี่ฤดูกาลคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ประเทศไทยของเรามีด้วยกันสามฤดูค่ะ แล้วฤดูกาลมีชื่อว่าอะไรกันบ้างคะ เด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ หนึ่ง ฤดูร้อน The summer ฤดูร้อน The summer สอง ฤดูฝน The rainy season ฤดูฝน The rainy season สาม ฤดูหนาว The winter ฤดูหนาว The winter เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ ไปรับชมรับฟังเพลงฤดูกาลกันต่อเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มที สามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มที สามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน